มาดูมันครับมาดูมันมันนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้วันนี้แล้วก็อยู่กับเจ้าของไร่เนาะ สวัสดีครับแม่จันที
ค่ะ
แม่จันทีแนะนำหน่อยครับว่าตรงนี้อยู่ที่ไหน
แนะนำอยู่ที่ เนินตาเกิด
เนินตะเกิด
หมู่เก้าตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
หมู่เก้า ตำบลบ้านยาง อำเภอบดจังหวัดพิษณุโลก แล้วมันตรงเนี้ยกี่กี่เดือนแล้วครับแม่
มันหกเดือน
มันหกเดือนแล้วพันอะไรครับ
แปดหนึ่ง
พันแปดหนึ่งนะครับนี่ วันนี้ก็มาวันที่เขาขุดพอดีเลยครับพันแปดหนึ่งแล้วแม่ได้นำผลิตภัณฑ์นายาโต้เนาะ
จ้ะ
มาฉีดฉีดไปกี่ครั้งครับ
สาม
สามครั้งฉีดช่วงไหนไปบ้างครับ
ช่วงที่ฝนตกและฝนไม่ตก
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ไม่ได้น้ำเลยใช่ไหม
ไม่ได้
รอฝนอย่างเดียวเลย
รอฝน
โอ้โหแสดงว่าแรงมากเลยเนาะแล้วสภาพดินเป็นยังไงครับแม่
เป็นดินลูกรัง
เป็นดินลูกรังแสดงว่าดินไม่ค่อยดีเลย
ไม่ค่อยดี
เนี่ยตัวนายาโต้ตัวเนี้ยแม่ฉีดไปแล้วสามครั้งนะครับท่านผู้ชมตัวเนี้ยนายาโต้เนี่ยหนึ่งขวดใช้ได้ห้าสิบไร่ใช่ไหมแม่ แม่บอกความประทับใจหน่อยนึงว่าฉีดไปแล้วเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ดี
ดี
มากหัวใหญ่ดกแล้วเขียว
เนาะโดก เออ
ทนแรง
ทนแรงด้วย
จ้ะ
โอ้โหที่สำคัญนะครับผู้ชมทนแรงไม่ได้น้ำนะครับรอฝนอย่างเดียว
อ่า รอฝนอย่างเดียว
เออวันนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูมันที่ใช้ผลิตภัณฑ์นายาโต้ไปเนาะ พันแปดหนึ่งระยะเวลาแค่หกเดือนนะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับนายาโต้หนึ่งขวดใช้ได้ห้าสิบไร่เกษตรไทยสร้างรอยยิ้ม
Skibidi dop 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 dop. Yes, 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 yes. Skip, skibidi dip.